สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำเรื่องของ Anomaly กันเนาะเพราะว่าในเซตเนี้ยเป็นมี mechanic ใหม่นะครับก็คือ Anomaly ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี Anomaly ที่เก่งๆ แล้วก็ได้มาแล้วเก่งเนี่ยแตกต่างกันนะครับ แล้วก็มีเยอะมากๆเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำกันว่าตัวนี้ต้องใช้ Anomaly แบบไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
ถ้าคิดจะเติมเกมแล้วก็ต้องร้านนี้เลยครับ YADA Game Center ครับ ครบจบทุกการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม เอ เอฟ เค Journey ที่คุณสามารถเติมได้ทุกแพ็ค หรือว่าจะเติมเพื่อเปิดหากาชาจีบิสวยๆใน TFT ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ก็มีเกมอื่นให้เลือกเติมอีกมากมาย ลองทักไปสอบถามที่เพจ YADA Game Center หรือไลน์แอด YADA Game Center ได้เลย รับรองว่าถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ถ้ามีโอกาสได้ใช้บริการก็ฝากบอกว่ามาจากช่อง Mystery ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเกมมือถือบน พี ซี แบบลื่นๆเนี่ยผมแนะนำแอปนี้เลยนะครับ กับ LD PLAYER นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ใช้งานเองเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าลื่นๆทุกเกมนะครับ แล้วก็มีเกมที่คุณสามารถเล่นใน LD PLAYER เนี่ยได้เต็มไปหมดเลยนะครับ หรือว่าจะเล่นเป็น GoldenSpatula ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมแนะนำจริงๆนะครับ มันลื่นแล้วก็เสถียรมากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากลองใช้งานเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ในเว็บของ LD PLAYER ซึ่งในเว็บเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเอาลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
โอเคครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะ ผมใช้เป็นเว็บนี้นะครับ เว็บนี้ผมแนะนำมากๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บนี้เอาไว้ให้ใน description นะครับ ก็เว็บนี้เขาจะบอกหมดเลยว่าตัวนี้ต้องใช้ Anomaly แบบไหน แบบที่เป็น บี ไอ เอส แบบสามอันนะ แบบแบบสามอันที่ดีที่สุดของตัวละครตัวนั้นๆ แล้วก็มีอันอื่นที่แบบสามารถใช้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ก็คือ Amumu นะครับ Amumu เนี่ยเป็นตัวแท้งนะครับ ก็จะใช้เป็น Thorn Skin เป็น Stone Skin เป็น Dramatic Entrance นะครับ เป็นพวก Anomaly สายแท้งนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับ Darius เนี่ย Darius เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็น fighter นะครับ ก็จะใส่เป็นพวกแบบ Diving In Invisibility Stone Skin อะไรพวกนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพูดเป็นพวกตัวหลักๆแล้วกันเนาะ พวกตัวหลักที่แบบเราใช้บ่อยๆ พวกตัว carry พวกตัวที่อยู่ใน comp meta แล้วกันนะครับ อ่ะมาต่อที่เดเวนนะครับ เดเวนเนี่ยก็จะเน้นที่ Ultimate Hero เพื่อทำให้มันเป็นสี่ดาวนะครับ เพราะว่า เดเวนเนี่ยเป็น carry หลักเนาะ แล้วก็ Strengthening Comeback Story พวกแบบพวก Amp Damage ต่างๆนะครับ เพราะว่าเดเวนเนี่ยเราใส่กุนซูอยู่แล้วมันตีไวอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ขาดไปคือ damage นะครับ ซึ่งถ้าเป็นสี่ดาวเนี่ยอ่า damage ได้เพิ่ม Strengthening ได้ damage เพิ่ม Comeback Story ได้ damage เพิ่มนะครับ มาต่อกันที่ Lux นะครับ Lux เนี่ยก็จะเป็น Hyper Velocity นะครับ เพื่อเน้นตีไว แล้วก็มี Q Stick ได้ mana นะครับ มี Headhunter ได้ตีไว ก็ Lux จะเป็นตัวที่ต้องเน้นการตีไวๆนะครับ เพราะงั้น Anomaly ที่ให้ตีไวได้กับ Lux เนี่ยก็จะเก่งนะครับ มาต่อที่ Maddie นะครับ Maddie ในอันดับหนึ่งเลยคือ Ultimate Hero นะครับ ทำให้ Maddie เป็นสี่ดาว แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อันนี้ผมใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น Nothing Wasted นะครับทำให้ Maddie เนี่ยไม่ต้องใช้ mana นะครับ เอ่อต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่ต้องใช้ mana สิต้องบอกว่าพอเพื่อนตายได้ใช้ mana นะครับ เพื่อนตายได้ mana เพิ่มทำให้ตัวแมดดี้เนี่ยมี mana ให้ใช้เยอะมากๆนะครับ คือมันจะ skill รัวๆประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Eagle Eye นะครับ Eagle Eye ก็คือได้บวก range เพิ่มนะครับเอ่อ Powder นะครับ Powder ก็จะเป็น Ultimate Hero เหมือนกันอ่ะถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ พวกตัวละครที่เป็น หนึ่ง บาทเนี่ย ถ้าเราเอา หนึ่ง บาทเป็น carry เนี่ย มันจะต้องเน้นเป็น Ultimate Hero เพราะว่าการที่อัพจากตัวละคร หนึ่ง บาท สาม ดาวเป็น สี่ ดาวเนี่ย มันสเกลมันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับ แล้วแบบปกติแล้วมันทำยากมากๆไง มันหา มันหาแทบไม่ได้ แต่ว่าไอ้ Anomaly เนี่ย มันสามารถช่วยได้ตรงนี้นะครับ เพราะงั้นตัวละคร หนึ่ง บาทส่วนใหญ่จะเน้น Ultimate Hero เป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่าง Violet อย่างเงี้ยก็เป็น Ultimate Hero เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าถ้าเราหาไม่เจอก็จะมี Force of Friendship นะครับ มี Invisibility Invisibility เนี่ยดีตอนไหน ดีตอนที่เราไม่ได้ทำ Edge of Night นะครับ เพราะว่าสมมติว่าถ้าเราทำ Edge of Night มาแล้วเนี่ย มันเหมือนว่าเรามีไอเทมกันตายอยู่แล้วแบบแบบพอ damage มันจะถึงจุดที่ตัวละครจะตายปุ๊บ Edge of Night มันจะแบบทำให้เรารอดได้ อย่าง Invisibility ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือทำให้เราหายตัว ซึ่งทำให้ตัวละครตัวนี้มันไม่มันจะไม่โดน damage นั่นเองนะครับ แบบทุกๆ สี่ วิจะหายตัว หนึ่ง วินะครับ แล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปจะติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มาต่อที่ สอง บาทบ้างนะครับ สอง บาทที่เราใช้บ่อยๆ ก็จะมีอย่างอาคาริอ่ะก็จะเป็น Last Chance เพื่อเอาตายแล้วเกิดใหม่นะครับ อย่างคามิลก็จะเป็น Knock Out แล้วก็ส่วนของ Invisibility เนี่ยคล้ายๆกันกับ Violet เมื่อกี้นะครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้ทำ Edge of Night เราหยิบได้เลย แต่ว่าถ้าทำ Edge of Night มาผมมองว่าอันอื่นอาจจะดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Knock Out หรือว่าจะเป็น Kill Streak ก็ตามนะ ต่อมาที่ Nocturne นะครับ Nocturne เนี่ยอันแรกมาเลยครับ Diving In นะ Diving In มันทำให้ Nocturne แบบแรงมากๆนะ คือ on first cast leap to enemy and stun นะครับ ก็คือแบบพอไล่ skill ปุ๊บ มันจะกระโดดไปหาอีกฝั่ง แล้วก็ stun นะครับ แล้วก็มีดูดเลือดด้วย ได้ตีไวเพิ่มด้วย เป็น Anomaly ที่ทำให้ Nocturne แบบเก่งมากๆนะครับ อันนี้ แล้วก็ Invisibility เหมือนเดิม ถ้าไม่ได้ทำ Edge of Night หยิบได้ แต่ถ้าทำ Edge of Night มาผมมองว่า Last Chance ก็ยังดีกว่า Diving In ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ต่อมาที่เรนาต้านะครับเรนาต้านี่เรียกว่าเป็น comp meta ตอนนี้เลยเนาะ ก็เป็น comp reroll สองบาทที่เป็น meta ในปัจจุบันนะครับ ก็อันดับหนึ่งมาเลยครับ Hyper Velocity เน้นตีไวนะครับ ก็ตีไว ส่วนอันที่ สอง จะเป็น Magic Training เพื่อเอาค่า เอ พี นะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยเป็น Fireball Fireball เนี่ยทำให้เรนาต้าเนี่ยพอจะเจาะแท้งได้บ้างนะครับ เพราะว่า ต้องบอกว่าเนี่ยมัน for every หกสิบ mana spend เนี่ยก็คือจะโยนโยนลูกบอลไฟเข้าไป แล้วลูกบอลไฟตรงนี้ก็คือจะทำ เจ็ดเปอร์เซ็นต์จาก max health เป็น two damage นะครับ ก็ทำให้สามารถช่วยละลายแทงได้บ้างนะครับอ๋อต้องบอกว่าตัวเลขอันนี้มันบางอย่างมันยังเป็นตัวเลขของเก่าอยู่นะครับ พวกตัวเลขเรื่อง mana หรืออะไรพวกเนี้ย แต่ว่าเท่าที่ผมลองเล่นมาก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ บี เอส ของ Anomaly แต่แต่ละตัวนะครับ มาต่อที่ทิสนานะครับ ทิสนาก็จะเป็น Cloud the Weak นะ Cloud the Weak เนี่ยได้ได้ Critical Strike Chance นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันทำให้ตัวมันแรงขึ้นแหละ ต้องเอ่อทิสนาเนี่ยแรงอยู่แล้วจากการที่ตัวมันเองมัน scale มัน scale เอ ดี ได้เนาะมันมันสามารถเก็บ stack ปั๊มเรื่อยๆได้ เพราะงั้นการที่เราเอาพวกเรื่องค่า crit chance อะไรมา พวกนี้มันทำให้แบบมันแบบโบ้งแล้ว crit ออกแล้วก็ตายไปเลยอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ Headhunter ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ดีนะครับ เพราะว่านั้นตีไว แล้วก็ Comeback Story ก็คือได้ Damage Amp นะครับ คือตัวอย่างทิสนาเนี่ยขออะไรก็ได้แบบ buff damage buff ตีไวอะไรก็ตามมี crit chance อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ตัวมันแรงอยู่แล้ว ต่อมาที่เซริเหรอ เซริก็เป็น Strengthening Comeback Story นะครับ ก็ถ้าเป็นพวก Carry Carry เอ ดี ที่แบบยืนข้างหลังก็จะเน้นประมาณนี้แหละ Comeback Story Hyper Velocity อะไรพวกนี้นะครับ เน้นตีไวๆ เน้นแบบเน้นได้ damage เพิ่มเนาะเอ่อสามบาทสามบาทตอนนี้มีตัวไหนเล่นบ้าง อ่ะคอกมอนะครับคอกมอเนี่ยจะเน้นหนักๆเลยที่ one thousand Cut นะครับ one thousand Cut กับคอกมอเป็นอะไรที่เก่งมากๆนะครับ เรียกว่าถ้าเล่นคอกมอก็ควรต้องหาให้เจอ มันแรงมากๆ แล้วทำให้คอกมอยิงแทงแบบสบายๆเลย ผมลองเล่นถ้าแบบบางเกมที่ผมไม่ได้ one thousand Cut เนี่ยคอกคอกมอมันจะยิงติดแทงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสภาพนี้ก็คือได้แบบสบายๆ ถ้ามีอันนี้นะ ส่วนอื่นถ้าคุณหาไม่เจอเนี่ยก็จะมี Magic Training นะครับ เพื่อเอามาเพิ่มค่า เอ พี ของคุณ แล้วก็มี Hyper Velocity นะครับ เอามา buff ตีไวเพิ่มนะครับคอกมอเนี่ยยิ่งตีไวยิ่งเก่งนะครับ มีกุนซูแสงก็ยังเก่งนะครับ เพราะงั้นถ้าได้ตีไวเพิ่มก็ดีนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่แย่เลย ต่อมาที่อ่ะสเวนนะครับนะครับสเวนสเวนถ้าเป็นแท้งเนี่ยเอา Stone Skin Diving In นะครับ Slow Cooker ก็คือเป็นเป็นตัวแบบแท้งไปเลยยืนแท้งนะครับ แต่ว่าก็แอบหยิบ Anomaly แบบสาย fighter ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องหยิบ Anomaly แท้งล้วนๆสำหรับสเวนนะครับ ต้องบอกว่าสเวนเนี่ยเป็นตัวละครที่ เป็นแท้งที่อึดมี damage แบบสเวนมันมีทุกอย่างนะครับ เพราะงั้นก็สามารถหยิบ Diving In หยิบ Slow Cooker ไปได้เนาะแล้วก็ถ้าสเวนเป็น range นะครับสเวนแบบยืนยืนแบบยืนข้างหลังนะ ก็จะหยิบแบบเป็น damage มาเลยนะครับ เพราะว่าสเวนยืนหลังเนี่ยมันจะกลายเป็นตัว damage ทันทีนะครับ ก็ Comeback Story น่าหยิบมากๆนะแอมเบซ่านะครับ อันดับหนึ่งมาเลยนะครับ เป็น Invisibility นะครับ ก็แต่ว่าเหมือนเดิมนะ ผมยังมองว่าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำ Edge of Night มาแล้วไม่ต้องหยิบนะครับ ยกเว้นว่าเราไม่อยาก roll เยอะนะ ก็สามารถหยิบเป็น Repulsor เป็น Berserker Rage ได้นะครับ ถ้าเรา ถ้าเราแบบมี Edge of Night อยู่แล้วเนาะ ต่อมาที่คอกินะครับ คอกิก็จะเน้นแบบ damage แน่นๆนะครับ เป็น Comeback Story เป็น Attack Expert นะครับ เป็น Touch of Frost นะ ขออะไรก็ได้ ขอ damage เยอะๆนะครับสำหรับตัวละครตัวแบบนี้นะ ต่อมาที่ไฮเมอร์ดิงเกอร์นะครับ ก็เป็น kill streak อันดับหนึ่งมาเลยนะครับ เพราะว่าไฮเมอร์ดิงเกอร์เนี่ยมัน kill ได้บ่อยอยู่แล้ว มันฆ่าได้บ่อยนะครับ เพราะงั้นยิ่งฆ่าได้เรายิ่งได้ mana เนี่ยก็ยิ่งสบายๆ แต่ว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยตัวเลข mana มันโดน nerf ไปแล้วนะครับ อันนี้ยังเป็นตัวเลขของเก่าอยู่ แต่ว่าผมมองว่ามันโดน nerf ไม่ได้หนักมันมันยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วจะเป็น Nothing Wasted ก็ได้นะครับ เป็น Magic Training ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ต้องการ mana แหละนะครับ เพราะงั้นก็เล่นได้พวก Augment Mana เอ้ย พวก Anomaly Mana นะครับ เช่นเดียวกันกับซิลโก้นะครับซิลโก้ก็จะเป็น Nothing Wasted เหมือนกัน ก็คือ Ally Die ได้ mana นะครับ แต่ว่าซิลโก้เนี่ยจะเน้นตีไวกับเน้น damage ได้ด้วยนะครับ ก็อย่าง Comeback Story เนี่ยได้ damage amp นะครับ แล้วก็ Headhunter ได้ตีไว อ่ะซิลโก้สามารถใช้ Anomaly พวกนี้ได้นะครับ Anomaly ไม่ Anomaly ของซิลโก้ต้องบอกว่าจะต่างจากไฮเมอร์ดิงเกอร์เพราะว่าตัวมันใช้ skill แบบแตกต่างกันเนาะ อย่างซิลโก้เนี่ยขอเน้นตีไว ขอเน้น damage ด้วย แต่ว่าไฮเมอร์เนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับ มันมันแรงเพราะว่ามันสเกลตัวเองได้ มันเลยต้องการ mana นะครับ ต่อมาที่ทวิชนะครับทวิชก็เน้นแรงๆ เพราะว่าเราเราใส่กุนซูอยู่แล้วเออถ้าสังเกตดูนะครับ ตัวละคร เอ ดี Carry ที่เราใส่กุนซูอยู่แล้วส่วนใหญ่จะไม่ได้ต้องการ Anomaly ที่แบบมา buff ตีไวเพิ่มละ มันจะต้องการแบบ damage เพิ่มนะครับ คือการหลักของการเลือก Anomaly ของเซตเนี้ย มันคือการที่เราเลือกสิ่งที่เราขาดนะครับ เช่นผมขาดตีไว แต่ผมมี damage อยู่แล้วนะ ผมเล่นทิสนาผมมี damage แล้วว่าผมขาดตีไว ผมก็ต้องหยิบตีไว อะไรแบบนี้มันมันคือการหยิบในสิ่งที่เราขาด ผมเล่นแอมเบซ่าผมมี Edge of Night แล้ว ผมก็ไม่ต้องหยิบ Edge of Night ผมต้องไปหาอย่างอื่น หรือว่าถ้าผมเล่น Y ผมมี Edge of Night อยู่แล้ว ผมก็ไม่ต้องการ Invisibility แล้ว เพราะว่าผมมี Edge of Night แล้ว กันตายมีแล้ว ต้องผมต้องการ damage ผมต้องการให้มันอึดขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็ต่อมาที่ Y นะครับ Y ก็จะเป็น Invisibility นะครับ เป็น Last Chance แล้วก็เป็น Berserker Rage เอ่อ อันเนี้ยสาม Anomaly เนี่ยผมมองว่าเป็นสาม Anomaly ที่ส่วนใหญ่ตัว fighter ได้ใช้นะครับ อย่าง Ambessa ก็ใช้ประมาณนี้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็จะมีกรณีแตกต่างกันที่ผมบอกก็คืออย่าง Invisibility เนี่ยก็คือดอกจันไว้เลยนะครับ ถ้ามี Edge of Night แล้วไม่ต้องหยิบก็ได้นะครับ อันอื่นหยิบอันอื่นดีกว่านะครับ อ่ามาต่อที่โซอี้นะครับ โซอี้ก็จะเป็น Kill Streak นะครับ เอา mana ก็คล้ายๆกับไฮเมอร์นะครับ มี Nothing Wasted ต้องบอกว่าตัวของโซอี้เนี่ยหยิบ Anomaly ได้คล้ายๆกับไฮเมอร์ดิงเกอร์เลยนะครับสองอันแรกเนาะ แต่ว่าจะมีเป็น Comeback Story นะครับ ได้ Damage Amp ตรงนี้ แล้วก็เคทลินนะครับ เคทลินจะเป็น Touch of Frost นะครับ เป็น Eagle Eye เป็น Dragon Soul ต้องบอกว่าตัวของเคทลินเนี่ย skill มันแรงอยู่แล้ว แล้วเรื่องของ mana เคทลินไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง mana ถ้าคุณทำโชจินมานะครับ เพราะงั้นมันจะมาเน้นพวก damage ตรงอื่นมากกว่านะครับ <coughs> มาต่อที่เจสนะครับ เจสถ้าเอาไปยืนหน้าเนี่ย มันจะกลายเป็นตัว fighter นะครับ เพราะงั้นก็จะหยิบ Anomaly ที่เป็นสาย fighter แบบนี้ ส่วนถ้าเป็นยืนหลังเนี่ย มันจะกลายเป็น carry นะครับ ก็จะเป็นแบบ Nothing Wasted Eagle Eye Comeback Story ส่วนจิงก็คล้ายๆกันนะครับ จิงก็เป็นแบบเป็น Nothing Wasted เพื่อเอา mana ต้องบอกว่าตัวละครเซตเนี้ยใช้ mana เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ดี Carry จะเป็นอะไรก็ตาม จะเป็น A พง เอ พี เอ ดี Carry เนี่ย ใช้ mana เยอะมากนะครับ ตัว เอ ดี ก็เป็น เอ ดี Caster นะ เป็น เอ ดี ที่แบบต้องมีโชจิน ต้องใช้ mana เพราะงั้น Anomaly ได้ mana ตรงนี้เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เอา mana ก็จะเป็นตัวของ damage นะครับ เลอบองเหมือนกัน Nothing Wasted เหมือนกันนะครับ Comeback Story Kill Streak มาซาฮาก็เหมือนกันนะครับ Nothing Wasted Mordekaiser Mordekaiser เนี่ยเป็น เอ พี Carry Fighter นะครับ ตัวเดียวของเซตนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น Invisibility เป็น Comeback Story เป็น Legacy of Shurima นะครับ Legacy of Shurima เนี่ยจะทำให้ Mordekaiser ตีไวแบบไวมากๆ มันจะทุบรัวๆนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเกิดเราเกมนั้นเราไม่ได้ทำ Edge of Night ก็ Invisibility น่าน่าหยิบมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเราทำมา ผมมองว่า Legacy of Shurima เนี่ยเก่งเก่งมากๆนะครับ ลองเล่นกันดูได้อันนี้ Rumble นะครับ Rumble ก็จะเป็นเหมือนกัน Invis Invis แล้วก็เป็น Last Chance เป็น Comeback Sevika ก็เป็นตัว Fighter นะครับ ก็ตามนี้เลย มาต่อที่ หก บาทนะครับ แต่ หก บาทไม่น่าดูหรอกมั้ง เพราะว่า หก บาท เรายกเว้นว่าเราดวงดีจริงๆอ่ะ หก บาทมาก่อน สี่ขีดหกอ่ะ แบบมันมันมาจากอะไรอ่ะ มาจาก Encounter อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูดูไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าไม่เราไม่น่าได้จะได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว หก บาทไม่ได้มาตอน สี่ขีดหก หรอกนะครับ ยกเว้น Encounter แค่นั้นเองที่มันจะมาได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Anomaly ทั้งหมดเนาะว่าแบบตัวนี้ควรหยิบอะไรบ้าง ผมมองว่าหลายคนน่าจะแบบมีมีข้อสงสัยกันเยอะแหละว่าเอ้ยอันไหนมันดีที่สุดสำหรับตัวละครตัวนี้วะ หรือว่าเราเล่นตัวละครตัวนี้เราสามารถหยิบ Anomaly อะไรได้บ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ยังไงก็ลองลองไปเลือกๆกันดูแล้วกันลองลองไปเล่นตามกันดูได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตามที่ผมบอกนะ บางตัวแบบบางตัวเนี่ยต้องบอกว่าบางตัวอันแรกไม่ได้เก่งที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขอย่างที่ผมบอกแบบ เราทำ Edge of Night มาแล้วอย่างเงี้ยอันแรกก็จะไม่ได้เก่งที่สุดแหละนะครับ ก็ดูเป็นกรณีไปแล้วกันว่าเรามีไอเทมอะไรบ้าง แล้วเราขาดอะไรบ้าง แล้วก็ดูตามนี้เอาก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ใน description นะครับ เผื่อใครแบบจะไปเปิดดูกันเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ